Mm-hmm. And I, I, I trusted you, but instead.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้รีวิวตรังจะพาทุกคนมาเที่ยวที่หาดยาวนะคะ ซึ่งเป็นหาดที่สวยมากๆติดอันดับต้นๆของจังหวัดตรังเลย และเห็นด้านหลังไหมคะ สัญลักษณ์ของหาดยาวนี่ก็คือกระดงฉลามด้านหลังนี่เลย ถือว่าเป็นแหล่งเซลฟี่สุดฮิตที่ทุกคนมาแล้ว อย่าลืมเซลฟี่กันนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจัดให้ครบเลย กินเที่ยวที่พักครบจบ และพลาดไม่ได้กับอีเวนต์ Long Beach Paradise at หาดยาวนะคะ ทุกคนจะได้พบกับกิจกรรมดีๆเพียบเลย แสงสีเสียงดนตรี กิจกรรมปีนผาเอ่ยพายเรือคายักเอ่ยรวมไปถึงมีงานวิ่งด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมความงามของหาดยาวกันเลยค่ะ
Babe, I've been wishing that you had stayed. I've been thinking about you today. I wish we were together. I wish we never parted ways. Babe, I've been wishing that you had stayed. I've been thinking about you today.
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปจุดลับซึ่งไม่มีใครรู้หรือว่าน้อยมากๆที่จะรู้ แต่ว่ามุมถ่ายรูปนี่ปังมากๆ ตามมาเลยค่ะ
We just take it slow. Let's take a stroll tonight. I know. Hold me close. No, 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 no. I've been wishing that you had stayed.
ที่ติดกับหาดยาวนะคะ ก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครัวต้นเตยหรือว่าจะแดงซีฟู้ดนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมากันที่ร้านหาดยาวซีฟู้ดดูบรรยากาศสิคะทุกคน ติดท่าเรือเห็นวิวทะเลแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ลมพัดเย็นสบายมาก ส่วนอาหารจะมีอะไรเด็ดบ้างเดี๋ยวมาชมกันค่ะ อาหารอยู่ตรงหน้าเราเรียบร้อยแล้วน่าทานทุกอย่างเลย เริ่มตั้งแต่เมนูแรก แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อน ส่วนจานนี้คือหมึกผัดดำ ปูดำไข่นึ่ง มาคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดและอันนี้ก็คือต้มข่าทะเลค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลย อยากกินอันนี้ ทุกคนดูไข่สิ ไข่ปูแน่นมาก ชิมเลย แล้วสีน้ำจิ้มเขาก็ดูจัดจ้านนะคะ นี่ราดลงไปเลยโอ้มาทะเลก็ต้องทานอาหารทะเลสดๆจริงนะคะทุกคน อืม อืม น้ำจิ้มเขาอะค่ะ แซ่บนะ ออกไปค่อนค่อนข้างไปทางเผ็ดนิดนึง เพราะฉะนั้นใครไม่ทานเผ็ดใส่น้อยๆนะ แล้วก็ไข่อร่อยมาก ไข่เน้นๆ ต่อไปนะคะ ห้ามพลาดจานนี้เลยหมึกผัดดำ สีดำเนี้ยเป็นสีมาจากปลาหมึกนะคะ ทุกคนเขาไม่ได้ใส่สีนะ หาทานยากมากเมนูนี้ กินแล้วก็จะฟันดำหน่อยๆ แต่อร่อยชัวร์ สำหรับคนที่มาทะเลแต่คิดถึงเขา ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ Heaven Hill นะคะ เป็นที่พักที่อยู่บนเนินเขา เห็นวิวทะเลแบบเต็มๆ แถมยังมีสระว่ายน้ำสวยๆ แบบนี้ด้วย ห้องพักก็สบายมาก เดี๋ยวตามไปดูห้องพักกันนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศห้องพักนะคะ นี่เตียงใหญ่นุ่มสบายเชียว แล้วก็มีระเบียงให้ชมวิวทะเลแบบเต็มๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายมากๆ ลมพัดนี่แบบสุดๆเลยค่ะ แล้วดูด้านหลังนะคะ เห็นวิวทะเลเห็นเรือ แล้วก็แถมยังมีมุมแบบให้นั่งเล่นชิลๆแบบเต็มไปหมดเลยค่ะ ขนมปังมิเจนายจ๋าวันนี้ไม่ใช่โรตีนะคะ นี่คือขนมปังปิ้งเตาถ่าน signature ก็คือพ่อค้าไม่ใช่แล้ว signature ก็คือขออนุญาตนะคะ นี่ สังขยาสูตรพ่อค้ากวนเอง แต่ถ้ากวนถิ่นต้องทางนี้ หยอกเล่น สั่งไปแล้วเนยนมหนึ่งแล้วก็สังขยาหนึ่งนะคะ ราคาไม่แพงเริ่มต้นที่ ยี่สิบบาทนะคะ ถ้าเกิดเงินไม่พอติดพ่อค้าไว้ก่อนได้ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาดลับกันนะคะ ขึ้นเรือหางยาวไปทางนี้เลย
I'm a fighter もう怖くない。 I'm a fighter. Oh, I'm a fighter.
เรานั่งเรือมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศหาดสินชัยกันค่ะ น้ำใสมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็บรรยากาศนะคะ สงบมากๆ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันค่ะ
I trusted you, but instead you taught me how to fight.
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อ่าวปอเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าที่นี่นะคะ เป็นหาดลับที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะคะ แต่ว่าเราต้องนั่งเรือมาเป็นไงคะบรรยากาศสวยมากๆ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเต็มๆกันค่ะ
これからは騙されやしない。お前のおかげで別人この成長。 Baby, look at me, I'm a fighter. もう怖くない。もう怖くない。 I'm a fighter. もう怖くない。 I'm a fighter. もう怖くない。 I'm a fighter.
ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ มันสงบมากๆเหมาะกับการมาพักผ่อน แล้วก็ไม่คิดว่าน้ำจะใสขนาดนี้ ขนาดเราอยู่ที่น้ำตื้นมากๆยังเห็นเลยว่าน้ำแบบใสเห็นทรายเลยแบบชอบมากเลยค่ะ
Feel so electric, oh, the night's still young.
Yeah, we've only just begun. Oh, my heart, it pounds, feel it beating like a drum. Wanna scream it loud at the top of both our lungs, like bum biddy dum bum biddy dum. Feel it beating like a drum. Feel it beating like a drum.
ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำมากมายนะคะ นอกจากนี้อย่าลืมเลยนะคะกับงาน Long Beach Paradise at หาดยาวต้องมากันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจรีวิวตรังด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและก็ที่เที่ยวที่น่าสนใจ
ฝากกดติดตามรีวิวตรังด้วยนะคะ
Tension, new direction. Let's cross that line where it's going. Bum-ba-dee-dum, bum-ba-dee-dum. You don't have to be nervous. Bum-ba-dee-dum, bum-ba-dee-dum. Feel so electric. Oh, the night's still young. Yeah, we've